We are cheer We are cheer We are cheer เชียร์ไทยแลนด์
ในช่วงเชียร์ไทยวันนี้นะครับเราไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแน่นอนครับไปทำความรู้จักกับทีมเชียร์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับว่ากันว่าทีมกองเชียร์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นมีความเข้มแข็งในระดับชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ ทุกครั้งที่พวกเขาส่งเสียงเชียร์ก็จะส่งพลังถึงนักกีฬาในสนามได้อย่างสัมฤทธิ์ผล เราไปดูกันนะครับว่ากองเชียร์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเขามีวิธีการบริหารจัดการและรังสรรค์ทีมเชียร์อย่างไรบ้างครับ
เชียร์กันสุดหัวใจ เปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัย เข้มแข็งดังศิลา
เสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้จากแฟนบอลซอกกาวที่มารอให้กำลังใจนักเตะในทีมอย่างนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแบ็คขวาสุดหล่อดังกระหึ่มพร้อมกับบรรยากาศความใกล้ชิดระหว่างกองเชียร์กับนักฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นการจับไม้จับมือแจกลายเซ็นที่เป็นกันเองคือสัมผัสแรกที่ยกทัพเชียร์ไทยเราจะนำท่านผู้ชมมาติดตามสีสันบรรยากาศและความรู้สึกของกองเชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าในการแข่งขันศึกฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด นัดเปิดสนามที่ไอโมบายสเตเดียมซึ่งวันนี้ทีมปราสาทสายฟ้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยะโฮดารุนตาซิมจากประเทศมาเลเซีย สองชั่วโมงก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแฟนบอลต่างหลั่งไหลเข้ามายังสนามไอโมบายสเตเดียมกันอย่างต่อเนื่องทำให้ถนนหน้าทางเข้ารถติดยาวเหยียดด้วยแฟนบอลซอกกาวที่มาจากทั่วทุกสารทิศและคอยติดตามผลงานตามเชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานนั้นจะไม่เข้าตาก็ตาม
ยกทัพเชียร์ไทยหัวใจเป็นหนึ่งจะไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝันยกทัพเชียร์ไทย
ธนัญชัยวัชระอนันตพงศ์แฟนบอลจากกรุงเทพมหานครพร้อมครอบครัวตั้งใจเดินทางมาร่วมเชียร์ทีมฟุตบอลในดวงใจของตนเองถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ด้วยสปิริตของคนเกิดมาเชียร์บุรีรัมย์พลังเสียงเชียร์ของเขาจะดังต่อเนื่อง เก้าสิบ นาทีอย่างแน่นอน
ก็ชอบความเป็นทีมเวิร์คของบุรีรัมย์เขาเล่นบอลกันเป็นทีม แล้วก็ เป็นเป็นอะไรที่ entertain คนดู กองเชียร์เขาดี แล้วทุกคนเป็นคนต่างจังหวัดแต่ว่ารักทีมบุรีรัมย์ติดตามชมบุรีรัมย์มามาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
การได้ร่วมเชียร์ทีมฟุตบอลเดียวกันยังก่อให้เกิดมิตรภาพระหว่างคนต่างถิ่นต่างที่อยู่อาศัยให้ได้มารู้จักกันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมซอกกาวกลายเป็นหัวใจดวงเดียวกันวันใดที่ปราสาทสายฟ้าลงทำการแข่งขันหัวใจดวงนี้จะทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มเปี่ยมเช่นกัน
คนลุกสู้ครับ มันบอกไม่ถูกมันบอกไม่ถูก มันคือมันเป็นทีมจังหวัดเรา
ทีมจังหวัดเราใช่
มันบอกไม่ถูกพี่ มันอธิบายไม่ได้
เช่นเดียวกับครอบครัวศรีสาคำจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ที่รู้สึกว่าครอบครัวของเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปซะแล้วเพราะทุกครั้งที่ทีมลงเตะครอบครัวของเธอต้องไม่พลาดตามไปเชียร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมเอาชนะทุกเกมการแข่งขันซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนคนบุรีรัมย์อีกทั้งกองเชียร์ในสนามก็ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ว่าทีมของตนจะชนะหรือพ่ายแพ้เสียงเชียร์ให้กำลังใจนักเตะจะยังเหนียวแน่นเช่นเคย
เชียร์กันสุดหัวใจ
ก่อนหน้านี้จริง ๆ เลยก็ไม่ได้เชียร์พอพอหนึ่งการมีชัยชนะทุกแมตช์ ความน่าสนใจของกองเชียร์ที่มาจากใจ ด้วยการเชียร์บุรีรัมย์แบบต่อเนื่องเยอะขึ้นค่ะ เชียร์สิคะ <laughs> ทีมในบ้านเนาะไม่รู้จะไปเชียร์ทีมไหนถ้าไม่เชียร์บุรีรัมย์
จากหนึ่งครอบครัวที่มาร่วมกันเชียร์จนรวมกันเป็นหลายๆครอบครัวด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผสานกำลังคนพลังใจเปล่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้องดังลั่นทั้งสนามไอโมบายสเตเดียมจนสั่นสะเทือนเข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจนักฟุตบอลตลอดการแข่งขัน เก้าสิบ นาที เป็นเครื่องการันตีถึงผลงานของทีมในอดีตที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของลีกสูงสุดในประเทศไทยมาแล้วสองสมัยกับหกแชมป์ที่ผ่านมาซึ่งนั่นหมายถึงว่าครอบครัวนี้คือกำลังใจที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กูสิบสอง คือฉายาเรียกแทนแฟนบอลของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนในฐานะผู้เล่นคนที่สิบสองที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจแฟนบอลเรียกว่าได้ใจแฟนบอลกันมากมาย
เชียร์กันสุดหัวใจ เปรี้ยงเปรี้ยงยิงประตูชัย
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเพียงแค่เริ่มต้นการแข่งขันเสียงเพลงเชียร์ประสานเสียงกลองอันเป็นจังหวะประโคมเร้าใจกระตุ้นให้นักเตะในสนามเร่งสปีดบุกยิงประตูทีมเยือนอยู่ตลอดเวลาหากไม่ได้ประธานเชียร์ที่มากฝีมืออย่างคุณกรุณาชิดชอบประธานกูสิบสองที่ทุกๆเกมการแข่งขันผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะนำเชียร์นำร้องเพลงอยู่ติดขอบสนามด้วยความเป็นกันเองกับแฟนบอลตลอดเกมการแข่งขันจนกลายเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนของกลุ่มกองเชียร์ไปเสียแล้วเรียกได้ว่าถ้ามีกองเชียร์ซอกกราวที่สนามใดสนามนั้นต้องมีผู้หญิงที่ชื่อว่ากรุณาชิดชอบอย่างแน่นอน
บุรีรัมย์
ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มต้นเราเป็นกองเชียร์เล็กๆ พอเราเริ่มไปเรื่อยๆปีที่หนึ่งปีที่สองจนตอนนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วเนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัวมากกว่าเวลาเราไปเจอกันเนี่ยเรามันไม่เหมือนกับว่าคนไม่รู้จักกันนะมันกลายเป็นเหมือนเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องคิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าคือรู้จักกันไปหมดอะค่ะเปลี่ยนแปลงที่จะเอาเพลงต่างประเทศมา adapt เป็นเพลงไทยบ้างแต่เราก็ยังคงความเป็นเซาะกาวคือบ้านนอกของเราไว้อยู่ต้องบอกว่าแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้ โดยเฉพาะคนในบุรีรัมย์เนี่ยค่ะจะติดมากกว่าอย่างช่วงนี้ไม่มีบอลก็เหมือนหงุดหงิดไม่มีอะไรจะดูสมมติว่า in season แล้วเนี่ยถ้าวันไหนมีฟุตบอลน่ะ ทุกบ้านก็จะเงียบถ้าคนที่ไปดูไม่ได้ไปดูที่สนามอย่างเวลาเราไปแข่ง away อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยู่บ้านใครบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านตามร้านอาหารถ้าเราชนะก็เฮ้มันก็จะดังทั้งเมือง
ประธานเชียร์ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังได้ประกาศแข็งกร้าวด้วยสโลแกนที่ทำเอาคู่แข่งต้องเร่งฟิตๆกันครับ
อยากให้ปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้นะคะก็อยากให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ให้กำลังใจนักเตะมากๆนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราพลาดไปเพราะว่านักเตะตัวหลักเราเจ็บถึงสิบคนนะคะก็ปีนี้เราก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีเราก็มีนักเตะถึงสามสิบห้าคนนะคะก็อยากให้แฟนบอลที่ยังรักยังเชื่อใจในศรัทธาในทีมของเราให้กำลังใจนักเตะของเราให้เยอะๆแล้วแต่เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ทวงคืนความสำเร็จกลับมาให้กับทุกคนค่ะ
กู สิบสอง ยังคงวาดลวดลายในเกมเปิดบ้านที่ไอโมบายสเตเดียมต้อนรับทีมยะโฮดาลุนตาซิมจากประเทศมาเลเซียได้อย่างประทับใจทั้งคนดูและคนเล่นในสนามจบเกมการแข่งขันทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเฉือนชนะทีมเยือนจากประเทศมาเลเซียด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญเพื่อเช็คความพร้อมก่อนลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงครับแพ้ชนะไม่ใช่สาระเพราะวาระของเราคือความสามัคคียกทัพเชียร์ไทยขอร่วมเป็นกำลังใจให้อีกแรง
ประตูชัย เข้มแข็งดังศิลา คือนักรบปราสาทสายฟ้า
ถ้าหากว่านักกีฬาช้างเผือกจะอยู่ในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยถ้าหากว่ามีความน่าสนใจนะครับเราก็จะนำเสนอในรายการยกทัพเชียร์ไทยเช่นเดียวกับบรรดากองเชียร์ที่มีการพัฒนา และรังสรรค์ผลงานในการเชียร์ให้กับทีมนักกีฬาที่เขาชื่นชอบเราก็จะนำเสนอในรายการเช่นเดียวกันนะครับพบกันเป็นประจำครับทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมสมชัยศรีสุนากลัวและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
We are cheer We are cheer เชียร์ไทยแลนด์ We are cheer We are cheer We are cheer เชียร์ไทยแลนด์โอ้โห ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝัน ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเดียวกัน ชูมือประสานก้าว